เช้าเช้าแบบนี้เราก็ต้อง เอ้ยผมมีสบู่นี่ว่า เช้าเช้าแบบนี้ต้องอาบน้ำ สบู่ รู้สึกว่าสบู่มันจะอาบน้ำได้นะ โอเคนี่ไงสบู่ นี่ไงสบู่ ผมถือปืนอยู่วะเนี่ย drop ไปก่อน โอเคแต่ต้องถือสบู่ pick up เฮ้ยต้องนี้ด้วยถอดชุดด้วย อาบน้ำต้องถอดชุดด้วย ถอดชุดถอดชุด โอเคกระเป๋าใส่ไว้ในนี้ โอเคถอดให้หมดนะเสื้อผ้า โอเคหมดยังวะ โอ้ยเหลือไอ้นี่ เหลือหมวก ถอดหมวก Night Vision ถุงมือถอดให้หมด รองเท้าถุงเท้านี่เอาออกให้หมด เราจะไปอาบน้ำ ถอดกางเกงได้วะ <laughs> เซ็นเซอร์ป่ะล่ะ โอเคใส่กางเกงดีกว่า อายอาย โอเคใส่กางเกงแล้วโอเค เฮ้ยผมมันยาวไวยังวะ ตอนแรกมันหัวโล้นไม่ใช่เหรอ โอเคเราจะไปอาบน้ำถูสบู่ โอเคไม่มีคนนะ พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นนะเช้าตรู่ เช้าตรู่ โอเค แถวนี้ดีกว่า แล้วมันทำไงวะ เอ๊ะ มันต้องถูสบู่ได้ดิวะ โซฟ เราอาบน้ำไม่ได้วะ Action เอ้ยอาบน้ำไม่ได้หรอ ผมรู้แล้วสบู่มันเอาไว้ล้างพวกเสื้อผ้าเว้ย แม่งอาบน้ำไม่ได้ โอเค ล้างเสื้อผ้าก็ได้วะ อาบน้ำไม่ได้แล้วก็ล้างเสื้อผ้า ทำความสะอาด ยามเช้า ล้างปืนได้วะใช้สบู่ล้างปืน ลองดิ ต้องมีกระเป๋าอีกอะเด ฮันเตอร์เนี่ย ล้างได้ป่าวะ ล้างไม่ได้ อ๋อสบู่มันล้างได้แต่เสื้อผ้านี่หว่า โอเคล้าง wash all ลอง wash ก่อนดิ โอเคฮะ ทำความสะอาด เสื้อผ้าให้หมดทุกชิ้น เช้าวันใหม่อันเงียบสงบริมบึง มีน้ำพอดีเลย ถูกสุขอนามัย นี่มีน้ำล้างตูดสบาย แต่จะเปียกๆหน่อยกางเกงจะเปียกๆหน่อย โอเคได้ขาหมูมาแล้ว เรามีขวาน พกมีดไปดีกว่า ขวานมีดไฟแช็ก เดี๋ยวเราต้องไปก่อ กองไฟกันนะย่างหมู ไฟแช็กอยู่ไหนวะ โอเคเราต้องหาที่ก่อกองไฟ ที่คนจะไม่ค่อย ต้องวางให้คนไม่เห็นแสงไฟอันตราย ตรงนี้ไหม โอเค หิน8ไม้4ไม้อะไรวะ small wooden log โอเค โอเค แจ๋ว Fire ring Light fire น่าจะได้นะ เรามีไฟแช็ก เดี๋ยวผมต้องคราฟไอ้นี่นี่หว่า ที่เสียบหมูย่าง3ชิ้นเหรอ 5ชิ้น ผมไม่เคยคราฟเหมือนกันนะ นี่แต่เรามีชิ้นเดียวนี่ อ๋อ หั่นได้เหรอ หั่นหมูก่อน หั่นหมู หั่นหมู โอ้โห ผมเผิมหนวดยาวหมด โอเค ผมมีอะไรวะ มันหมู มีเนื้อชิ้นเดียวเหรอ pick up อ๋อ อีก10ชิ้น มันหมู bone กระดูก กระดูก ทิ้งไปเหอะ ไม่น่าได้ใช้มั้ง โอเค แล้วผมก็ต้อง craft 5ชิ้นดีกว่า โอ้ เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ย ต้องมีไอ้นี่เหรอ น้ำมันพืชอ่ะ โอ้ แย่แย่ มันหมูมีอยู่ ถ้าไม่มีอะไรเลยนี่ ทำไงวะเนี่ยแป๊บนึง ตอนนี้ผมมีนี่แล้ว ไม้ละ จริงๆตามหลักมันควรมีแค่ไม้กับเนื้อนะ มันถึงจะย่างได้ เนี่ย มันขึ้นให้คราฟได้แล้วเนี่ย โอเค ผมจะลองกดคราฟ เฮ้ย ได้ว่ะ ไม่ต้องมีน้ำมันพืชก็ได้นี่หว่า โถ ตกใจตอนแรก นี่ไงผมมีแล้ว Pick up โอเคมาลองย่างกันดีกว่า ลองย่างลองย่าง จุดไฟก่อน จุดไฟก่อน โอเคไฟติดแล้ว เสร็จแล้วผมก็ต้องหยิบไอ้นี่มาใช่ไหม take in hand วะ แล้วทำไงวะ วางไว้ตรงไฟเหรอ เฮ้ยเข้าท่าเข้าท่า โอเคนั่งรอ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันสุกไม่สุกวะ ชาวป่าหัดทำอาหารนะ ทำอาหารครั้งแรก เฮ้ย 75% คืออะไรวะ หยิบมาก่อน 75% คืออะไรวะ เปอร์เซ็นต์มันลด อีหยังวะ ถือไว้ในมือได้ปะ แล้วให้โดนไฟ เช็ค taste ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย อ๋อ Small skill it need warm อีกทีดิ Slightly off warm burnet slightly off ไม่รู้เว้ย ปักอีกที โอเค เอ้ยเหมือนมันเริ่มสุกแล้วนะเนี่ย ใช่ไหม หยิบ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  Take in hand โอเค 50% โอเค ผมว่าน่าจะได้แล้วล่ะ กินก่อน อาหารเช้า Eat all ไปเลย อาหารเช้ากับวิว วิวภูเขาหิมะยามเช้า เป็นไงฮะ เมตาบอลิซึม โอ้ มันได้นิดเดียวเอง 11% เอง ผมว่าผมต้องไปย่างกินอีกว่ะ อยู่ดีๆก็เริ่มมืดว่ะ กองไฟผมนี่แบบสว่างโล่เลย จะมีคนเห็นบ้างไหมเนาะ โอเคครับลูกคอสโบ ใช้มีดตัด ใช้มีดทำครัวตัดต้นไม้นานเลย ครับ ได้กี่ลูก 4 ลูก 7แล้ว 8 ดอก โอเค โอเค ตอนนี้ผมมี ลูกคอสโบ 24 ลูกแล้วตอนนี้ 12 12 โอเค เราต้องไปซ้อมยิงก่อน ว่างๆเราก็ต้องซ้อมยิง เป้าที่ผมสร้างอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย ซอมบี้วะ โอเค ใส่ลูก เร็วๆมันมาแล้ว เอ้ย ไม่โดน ยิงไม่โดน ฮะ มันไปไหนแล้ววะ เอ้า ยิงโดนวะ เฮดช็อตวะ เฮดช็อตวะครับ เฮดช็อตเฉย ใส่ลูก โอเค ไอ้เป้าซ้อมยิงผมมันอยู่ไหนวะจำไม่ได้แล้วเว้ย นี่ไงเจอแล้วเป้าซ้อมยิง ต้นไม้เกะกะเว้ยตัดทิ้ง โอ้โห แจ๋ว ดีกว่าธนูเยอะ ธนูแม่งโคตรกากเลย มันไม่กากหรอก มันยิงยากมากธนูอะ crossbow นี่คือแบบ easy อะ มือมันส่ายว่ะ ลืมใส่ลูก ว่างๆแล้วก็มาซ้อมยิงฮะ โดนวะ โดนอยู่ โดนอยู่ เข้าด้านบนเลย รู้แล้ว วิธีเล็งมันเล็งอย่างนี้นี่เอง มันเล็งอย่างนี้นี่ เฮ้ย เฮ้ย เสียงซอมบี้มันน่ากลัวว่ะ มันเล็งอย่างนี้นี่เอง เขาอะ อีห่า กูตกใจหมดเลย เก็บสิ เออ โอ้โห ตกใจเลย ผมจะถูกโฉลกกับ crossbow อะ crossbow แม่งโคตรแจ๋ว ลองนั่งยิงนะ เผื่อจะนิ่ง ไปดูดิ เอ้ย ตรงกลางเลยว่ะ อ๋อ มันยิงอย่างนี้นี่เอง สบายละตู นั่งยิงปุ๊บมันในนี่เลยว่ะ แม่นยำ ลืมใส่ลูก โอเค แต่ผมต้องฝึกกดปุ่ม control นะ มันจะกั้นหายใจ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เล็งให้ได้แล้วกั้นหายใจ โอเค ใส่ลูก ฝึกไว้ เล็ง ให้ได้แล้วกดกั้นหายใจ กั้นหายใจ โอเค อีกทีดิ เล็งให้ได้ กั้นหายใจ ใส่ลูก เล็งให้ตรง กั้นหายใจ โอเค ไปดูผลงานดิ โอ้ย เอาวะ กลางอยู่นะเนี่ย เล็งให้ตรงกั้นหายใจแล้วปล่อยลูก โอเค เฟี้ยว โอเค ซอมบี้ เล็งให้ตรง กดกั้นหายใจ เอาใหม่ ตรง เฮ้ย headshot เอาว่ะ เอาว่ะ เข้ามือกับ crossbow มากเลย เอ๊ะ มันโดนแขนเหรอ ทำไมมันตายวะ นี่ก็ล่าสัตว์ได้สบายเลย ไม่ต้องใช้ปืน แถวนี้น่าจะมีสัตว์นะ เพราะมันมีไอเนี้ย กระท่อมส่องสัตว์ มันไม่ได้โดนหัวนี่หว่าโดนตัว แล้วมันก็ล้ม โอเคลองนอนยิงดิ กั้นหายใจ ล่วงว่ะ ล่วงว่ะ ลูกดอกหายวะ โอเคลองตัวนู้นดิ นั่ง กั้นหายใจ ไม่โดนว่ะ กั้นหายใจ ไม่ตาย โดนแต่ไม่ตาย หรือไม่โดนวะ ล่วงว่ะ ล่วงว่ะ ลูกไอ้คอสโบหายไป2ลูกแล้ว ลูกหาย2ลูก มันมีคนมาสร้างแพลตฟอร์ม แถวบ้านผมว่ะ เชี่ยยังไงดีวะเนี่ยทำลายได้วะ ตีแล้วไม่เป็นไรเลยวะ สงสัยผมต้องย้ายออกจากไอ้บึงน้ำนี่แล้ววะมีคนวะ แม่งมาสร้างตอนไหนวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมกลับไป เก็บกระเป๋าก่อน ต้องเพ่นละ มีคนมาวะ นึกว่าบึงนี้จะสงบซะแล้ว นึกว่าบึงจะสงบ มีคนมาว่ะโอ้โหอยู่ใกล้ๆกับบึงเลย